ทุกคนวันนี้โทะริจะพาเพื่อนเพื่อนทุกคนไป ไปถอนเงิน ไม่ใช่สิเบิกเงิน เพื่อซื้อของขวัญวันเกิดไปเซอร์ไพรส์พ่อกันครับ วันนี้โทะริจะเอา ตอนนี้หมวกกันน็อกของพ่อเสียแล้ว แต่พ่อไม่อยากซื้อใหม่ก็เลยว่าจะซื้อให้เองเลย นี่เราอยู่กันที่ธนาคารนะครับเดี๋ยวเราจะไปเบิกเงินกันแล้วนะครับ
หนึ่ง สอง ที่ช่อง
ก่อนไปซื้อของให้พ่อเราแวะเติมกินพลังกัน ด้วยเนื้อไก่ ที่มีโปรตีนสูง
นั่นก็คือ
เค เอฟ ซี ตอนนี้เรากำลังจะไปแล้ว เรากินแล้วอิ่มแล้ว นี่คือหลักฐาน ว่าเราไปกิน เค เอฟ ซี มาด้วย มา เดี๋ยวเราจะไป ซื้อหมวกให้พ่อกันแล้ววันนี้ แล้วก็กบอะไรนะ
ตอนนี้โทะริอยู่ไหนแล้ว ตอนนี้โทะริอยู่ไหนแล้ว
อยู่ที่ร้านหมวกกันน็อกแล้วครับ ตอนนี้ กำลังเปิดเอาอันนี้กันนะครับ เออเราเอาหมวกกันคิดว่าอยากได้รุ่นนี้ ที่
เท่
แบบสีมันดูกลมๆสวยๆ สวยดี ก็เลย เห็นหมวกมาใช้งานได้ดีอยู่ พี่ครับมันเปิดยังไง
โอเคหมายถึงเรายกคางขึ้นใช่ไหมครับผู้หมวกกันน็อกเต็มใบปกติอะมันจะมีปุ่มอยู่ด้านใต้ตรงคางนี้ เราใช้นิ้วดันอย่างนี้ อาจจะต้องใช้แรงหน่อย เราดันขึ้นอย่างนี้จะยกขึ้นในลักษณะนี้ได้เลย ส่วนแว่นจะอยู่ตรงด้านนี้ เราเลื่อนอย่างนี้ได้เลย
ชุบ ปิดลงยังไงครับ
เวลาปิดเราอาอาจจะต้องใช้แรงนิดนึงอย่างนี้ครับผมค่อยๆดันลง แล้วกดจนมันเสียงดังนี้ อันนี้คือปิดแล้ว
อ๋อขอลอง
ใช่
สรุปว่า
ตอนนี้ได้หมวกแล้วครับ วันนี้เราได้หมวกกันแล้ว มา เดี๋ยวจะไปหาพ่อกันแล้วร้องเพลงเล่นก่อนละกัน เอ็น เลสเลนเดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์พ่อแล้วนะ ไปตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นแล้ว เปิดประตูไม่ได้ มาแล้วห้องน้ำ โอเคเดี๋ยวไปเชิญ มาตอนนี้เปิดของขวัญกันแล้ว เซอร์ไพรส์ตื่นเต้นแล้ว มีแว่นกันแดดแล้วนี้เปิดค้างได้ แล้วเปิดตรงนี้ เปิดแว่นตรงนี้
อ๋อ
เปิดปิด
ปิด แล้วก็นี่นะ
ใช่ ดันได้แล้วก็เปิดปิดค้างได้
ได้ อันนี้ชอบหลุดก่อนเลย เอ
อุ้ย
อ๋อเจ๊แล้วอันนี้เหรอไม่ดับ
<laughs>